ท่าน ท่านไปโดนยักษ์ที่ไหนอ่ะ
ระวัง มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ เอาแรงมันไม่อยู่จริงๆไอ้หนุ่ม
โอ้ ท่านเจ็บมากไหมครับ
จริงเออ
คือท่านหนีมาหลบอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่
พักก่อนครับท่านนอนพักก่อน
แรงมันเยอะมากไอ้หนุ่ม
เหมือนว่าท่านเนี่ยจะโดนยักษ์เล่นงานมานะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็กวีเคนะทุกคน ก็ตอนนี้นะผมเนี่ยกำลังที่จะเดินทางไปหาท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะ ก็มีเรื่องที่จะต้องคุยกับท่าน เนื่องจากผมเนี่ยได้รับดูน้องเนี่ยมาหลายวันแล้วนะ แล้วผมเนี่ยหาหาอีกเมืองหนึ่งเนี่ยไม่เจอนะทุกคน ก็เลยจะไปถามท่านอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาคุยกับผมหรือเปล่า เพราะว่าข้างในเนี่ยมันวุ่นกับเรื่องยักษ์อยู่นะ ก็คงเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกมาได้หรือเปล่านะทุกคน โอเค ก็เราเนี่ยก็ต้องรีบเดินทางไปหาท่านละ เพราะว่ากลัวมันจะเย็นนะตอนนี้ เพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆละ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาท่านกัน ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปครับ โอเคนะ ก็ ตอนนี้กำลังเดินทาง ขึ้นไปหาท่านกันนะทุกคน เหนื่อยมากเลยทาง เพราะว่ามันเป็นทางชันนะ ต้องขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ก็ เจ้าหนูคนนั้นยังอยู่กับผมนะ ถ้าผม จะต้องไปส่งให้ ที่รับศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้านะ คือแบบ ยังไม่ได้คุยกับท่านเลยนะ ถ้าไปส่งน้องแล้วก็ท่านไม่รู้เนี่ย กลัวท่านเนี่ยจะ ไม่พอใจเอานะทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าท่านเนี่ย แบบว่าผูกพันกับน้องแล้วหรือเปล่านะ กลัวแบบ ไปส่งแล้วไม่ได้บอกท่านแบบเนี้ย กลัวท่านเนี่ยจะแบบว่า โมโหได้ทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ไงช่วงที่ ผมเนี่ย ฝากน้องไว้กับท่านเนี่ย ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยผูกพันกับน้องมากแค่ไหนนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนท่านเนี่ยก็รักน้องมากเหมือนกัน เหนื่อยมาก ก็ท่านก็นิสัยดีมากเลยนะ คือแบบพึ่งได้เลยอะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยเจอท่านตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย คือแบบพึ่งท่านได้เลยนะ แล้วท่านกับผมเนี่ยคือแบบสนิทกันมาก มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะ เขาอีกลูกหนึ่งทุกคนใช่ไหม ฝั่งนู้นเลยตอนนี้คือแบบ ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาละ แล้วช่วงนี้คือแบบ จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วนะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวละ อีกหน่อยเนี่ยก็คงป่าเนี่ยก็คงแล้งหมดเลย แล้วก็ไฟเนี่ยอาจจะไหม้ได้นะ ถ้าไม่มีคนจุดผมว่าน่าจะไม่ไหม้ง่ายหรอก แต่ไหม้ทุกปีนะไฟเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวเดินทางไปหาท่านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าถึงถ้าเจอท่านเนี่ย ผมจะถ่ายทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป ทุกคน ผมเนี่ย เหมือนว่าได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ตอนนี้กำลังข้ามเขาอีกลูกหนึ่ง เพื่อไปในเมืองลับแลที่ท่านอยู่ มีใครไม่รู้นะ นั่งขวางทางอยู่นะ เดี๋ยวเราลองย่องไปดูเรื่อยๆกัน เฮ้ย ไอได้ยินเสียงไอไหม ไอดังมาก นู่นนะ ใครอะ เจอไหมครับทุกคน ผมเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมา แรกๆก็คิดว่าพวกสัตว์ป่านะ แต่พอมาใกล้ไม่ใช่ นู่น ใครนั่งไม่รู้ ใส่ชุดสีเหลือง ใครอะ นอนลงไปละเฮ้ยทุกคน คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นนะทุกคน คนที่แต่งกายแบบเนี้ย มีไม่กี่คนนะ เจอไหม คนที่แต่งกายไปเนี่ยมีไม่กี่คนเอง ที่ผมเนี่ยเคยเจอมา เหมือนนักล่ายักษ์เลยอะท่านคนนั้นอะ ที่ผมเนี่ยเคยคุยนะ ช่วงนั้นที่เขาว่า ล่ายักษ์ ใช่หรือเปล่าเฮ้ยใช่ด้วย ท่าน ท่าน ใจเย็นท่านจำผมได้ไหมครับ ท่านจำผมได้ไหม ท่านไปโดนอะไรมาเนี่ย ท่าน จำผมได้ไหมครับท่าน ท่านไปโดนอะไรมาครับ
ข้าดู
เฮ้ย ท่าน ท่านไปโดนอะไรมา
ข้าโดนยักษ์เล่นงาน
โดนยักษ์เล่นงานเหรอท่าน
ใช่
ท่าน ท่านไปโดนยักษ์ที่ไหนอ่ะ
ระวัง มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ เอาแรงมันไม่อยู่จริงๆนุ่ม
โห ท่านเจ็บมากไหมครับ
นี่เออ
คือท่านหนีมาหลบอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่
พักก่อนครับท่านนอนพักก่อน
แรงมันเยอะมากนุ่ม
เหมือนว่าท่านเนี่ยจะโดนยักษ์เล่นงานมานะทุกคน ต้องดูรอบๆด้วยนะ ท่านแล้วยักษ์ตอนนั้นมันอยู่ไหนอะ
ข้าหนีมันมาเนี่ย ไกลมาก แต่เอ็งมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเออ
ผมมาหาท่าน คนเมืองลับแลครับท่าน หัวหน้าหมู่บ้านเมืองลับแล
เอ็งระวังด้วยนะ
ดีนะที่ผมมาเจอท่านก่อนเนี่ย
ระวังด้วยยักษ์มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ข้าสู้มันไม่ได้จริงๆ
ท่านเป็นอะไรมากไหมเดี๋ยวผม พาไปส่ง
ข้าโดนมันทำโอ้โหเจ็บมากไอ้นุ่ม
ตอนนี้ท่านเนี่ยได้ นั่งพักแล้วก็ มีสติมากขึ้นแล้วทุกคนคือแบบ ท่านเนี่ยโดนยักษ์เล่นงานมานะเมื่อกี้ท่านได้บอกกับผม แล้วบอกว่า ให้ผมเนี่ยพาไปส่งที่ผมเนี่ยกำลังจะไปนะคือไปส่งให้หัวหน้าหมู่บ้านเมืองลับแลนะทุกคนคือท่านจะต้องไปรักษาตัวให้ด่วนเลย ท่านเนี่ยโดนยักษ์เล่นงานอย่างหนักเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่า ไอ้ยักษ์ตอนนั้นเนี่ยอยู่ไหนเหมือนกัน ดูดิ ท่านนอนพักก่อนท่าน เดี๋ยวผมเนี่ย จะหาทางที่ผมเนี่ยต้องไปก่อน
เอ็งก็ระวังด้วยนะ
ได้ท่าน ทุกคน เหมือนว่าท่านเนี่ยจะคือเจ็บหนักมากเลย ผมว่าน่าต้องลงไปทางเนี่ยแหละนะ แต่มันรกมากเลย เดี๋ยว ผมเนี่ยจะแบกท่านไป คือช่วยพยุงท่านนะ ให้ท่านเนี่ยจะได้ ไม่ต้องเดินแบบถ่วงน้ำหนักลงไปเยอะ ท่านไปเจอ ยักษ์มาอย่างไงเนี่ย
ข้าเนี่ยก็ไปล่ามันนั่นแหละแต่ไม่นึกว่ามันจะ แบบอิทธิฤทธิ์เยอะขนาดนี้
ฤทธิ์มันเยอะมากเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่เองก็ระวังนะ เองเคยเจอมันหรือเปล่า
มันน่าจะแค้นผมอยู่ท่าน
เองเคยเจอมันไหม
เคยครับ มันเนี่ยน่าจะแค้นผม ที่ผมเนี่ยไม่พามันเนี่ยกลับไปส่งที่เมืองของมัน มันอาจจะออกตามล่าผมอยู่ก็ได้นะท่าน ท่านต้องระวัง ผมว่าแล้วทำไมยักษ์เนี่ย มันถึง หายไปไหนนานนะ คือมันน่าจะต้องจัดการที่ต้นตอก่อนคือท่านนะ เพราะว่าท่านเนี่ยออกตามล่ามัน ผมคิดว่าเดี๋ยวจะพาท่านเนี่ยกลับไปส่งนะ พาไปที่หัวหน้าหมู่บ้านกันทุกคน ไปทุกคน ท่านไหวไหม ผมต้องช่วยพยุงไหมท่าน
อ่าไหวอยู่ไหวอยู่
ไปทุกคน
เองดูรอบๆด้วยนะ
ต้องดูรอบๆด้วยนะท่านบอก ท่านก็มี วิชาอาคมเยอะอยู่เหมือนกันทุกคน แต่คือแบบสู้ยักษ์ไม่ได้นะไอ้ยักษ์เนี่ยฤทธิ์มันเนี่ยเยอะกว่า ลงเข่าเรื่อยๆใช่ไหมท่านฝั่งนี้
ไอ้ยอด ไอ้นุ่ม
อ๋อ
มันเจ็บมาอีกแล้วอ่ะ
ไปไหนท่าน
มันเจ็บ
ไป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 
เจ็บขึ้นอีกหน่อยนะ
ไปเดี๋ยวผมช่วย ไปทุกคน
อืม ข้าก็แบบจำทางไม่ค่อยได้ดิ โอ้ โอ้ โอ้
โห ไม่รู้ว่าท่านไปเจออะไรมานะ เจ็บหนักขนาดนี้ โอเค ถึงแล้วนะทุกคน
อ๋อ
ท่านนั่งพักตรงนี้ก่อนท่าน ถึงแล้วนะตอนนี้ แต่ ไม่เจอหัวหน้าหมู่บ้าน ท่านพลเจ็บหนักมากเลยนะ เดี๋ยว ท่านต้องรอหัวหน้าหมู่บ้านก่อนผมว่า เพราะว่า
เอาเอ็ง
ประตูเนี่ย
เอ็งรู้
ท่านเนี่ยไม่ค่อยออกมานะ
รู้จักหัวหน้าหมู่บ้านด้วยเหรอ
รู้ครับรู้ครับ ทนเหมือนท่านจะเจ็บหนักมากเลยนะ ไม่รู้ว่าไปโดนยักษ์เนี่ยเล่นงานมาที่ไหนนะ แต่ท่านเนี่ย
อืม
เป็นคนที่แบบ ล่าพวกยักษ์อยู่แล้วโดน
ไอไอตัวนี้มันน่าจะเป็น หัวหน้าเผ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มันไม่แน่ใจครับแต่ในเมืองเนี่ย มียักษ์เยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่ เอ็งเคยเข้าไปเหรอ
ไม่เคยครับ
อืม
แต่ มีหลายๆท่านเนี่ยได้บอกผมมาว่า ในเมืองเนี่ย ในเมืองลับแลเนี่ยมียักษ์เนี่ยเข้ามา รวมตัวนะทุกคนแล้วก็แบบไล่กินคนในเมืองลับแล ตอนนี้คือแบบรอหัวหน้าหมู่บ้านเดินทางออกมาก่อน ผมว่าท่านเนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะ แต่น่าจะเดินทางมาไม่ถึงนะ เราก็จะนั่งรอกันไปก่อน ตอนนี้ก็ต้องระวังไอ้ยักษ์เนี่ยมันตามมาด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันแค้นอะไรนะ มันน่ายังคงไม่ได้กลับไปที่เมืองของมันง่ายๆหรอก เพราะว่ามันยังไล่ทำร้ายคนอื่นอยู่เลย แล้วท่านรอดมาได้ไงเหรอท่าน
อ่า ข้าใช้มีเรื่องนี้แหละแทงตอนมันเผลอนะ ข้าเลยฉวยโอกาสแทงลงไปนะตรงที่ ระหว่างอกมันนี่แหละ
จุดสำคัญของมันใช่ไหม
ใช่แล้วข้าก็รีบถอยออกมาเลย
โอ้ครับท่าน ดีแล้วที่ท่านเนี่ยรอดมาอย่างแบบมีชีวิตอยู่ปลอดภัยมากเลย
อืม
แต่ท่านเนี่ยก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่ายักษ์เนี่ย ตอนเนี้ยมันอยู่ไหนเหมือนกัน มันอาจจะออกตามล่าท่านอยู่ก็ได้ หรือตามเรามาหรือเปล่า เราแค่ยังไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวท่านเนี่ยนั่งพักไปก่อน
เดี๋ยวข้ารับก่อนนะไอ้หนุ่ม
นะครับท่าน ทน เดี๋ยวจะลองไปหน้าประตูเมืองลับแลดูนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาตอนไหนเหมือนกัน ผมว่าคงอีกนานเลยแหละ ท่านก็นอนพักอยู่เลย ก็ให้ท่านเนี่ยได้พักไปก่อนนะ เพราะว่าคงสู้กับยักษ์มาเนี่ย คงจะเจ็บหนักน่าดู ตรงเนี้ย น่าจะเป็นทางที่ท่านเนี่ยได้เดินทางมาหรือเปล่า แต่ที่ท่านสู้กับยักษ์เนี่ยคือแบบบนยอดเขานู่นนะ อีกสองสามลูกเลยที่ผมเนี่ยพาท่านเดินมาเมื่อกี้นะ คือแบบไกลมาก ท่านครับท่านไหวไหม รออีกสักพักนะครับ เพราะว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย น่าจะกำลังเดินทางออกมาละโอเคทุกคน ผมว่าต้อง แล้วก็เราเนี่ยต้องมีเรื่องที่จะคุยกับท่านหัวหน้าหมู่บ้าน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของไอ้เจ้าหนูคนนั้นนะ เด็กดาวนะทุกคน คือแบบต้องคุยกับท่านด้วยว่าถ้าพาไปส่งที่เด็กกำพร้าอยู่เนี่ย จะได้ไหมทุกคน เพราะว่าท่านเนี่ยคงจะผูกพันกับไอ้เจ้าหนูคนนั้นมากเลยโห ถ้าผมเนี่ยไม่เจอท่านเนี่ยท่านคงจะต้องนอนในป่านั้นนะ เพราะว่าท่านเจ็บหนักมากเมื่อกี้เนี่ย ผมต้องพยุงท่านมาเนี่ย ท่านก็จะเป็นลมแล้วก็เซล้มเนี่ยหลายรอบเลยนะ น่าจะแบบหมดฤทธิ์นะทุกคน ที่สู้กับไอ้ยักษ์เนี่ยหนักมาก ไอ้ยักษ์เนี่ยมันแบบฤทธิ์ร้ายมากเลยนะทุกคน ขนาดนักล่าเนี่ยมาออกล่ามาหลายคนแล้วเนี่ย ยังเอาไม่อยู่สักคนเลยนะ ขนาดท่านคนเนี้ยยังเอาไม่อยู่เลยอะ แต่ผมว่าท่านก็เก่งแล้วนะที่หนีออกมาได้ ถ้าไม่เก่งเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะไม่รอดแน่นอน แต่ท่านเนี่ยก็เก่งมากเลยแหละ หนีออกมาได้ทั้งที่แบบเจ็บหนักเลยนะ ดู ให้ท่านเนี่ยได้นอนพักไปก่อน เพราะว่า แล้วก็น่าจะต้องแชร์ว่านนะ จากที่ผมเนี่ยเคยคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ท่านบอกว่าคนที่โดนยักษ์ทำร้ายหรือเจ็บเนี่ย ถ้าไปแช่ว่านเนี่ย ภายในคืนเดียวเนี่ย ก็ถือว่าหาย หายดีเลยแหละทุกคน แต่ว่านเนี่ยผมไม่รู้เป็นว่านอะไรนะ ต้องเข้าไปแช่ในเมืองลับแล ผมก็อยากแช่มั่งนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์แบบนั้นหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยแปลกใจมากคือตอนที่ช่วงเดินลงมาเนี่ย เหมือนมีคนเนี่ยจ้องมองนะทุกคน รู้สึกความรู้สึกของผมเองนะ ท่านก็รู้สึกเหมือนกัน คือแบบมีคนเนี่ยจ้องมองตลอดเวลา แล้วก็ท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยรีบพาท่านมาให้ไว ไม่รู้ว่ามาจากเขาลูกนู้นหรือเปล่าเหมือนท่านจะนอนพักแล้วนะ เราก็ไม่เข้าไปรบกวนท่านดีกว่า ให้ท่านเนี่ยได้นั่งพักของท่านไปก่อน แล้วเราเนี่ยค่อยมาคุยกันอีกทีตอนที่แบบมีหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเดินทางออกมานะ ก็จะได้คุยกัน แล้วก็ท่านเนี่ยจะได้เข้าไปในเมืองลับแลไปแช่ว่านนะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยเข้าประตูเมืองฝั่งนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ประตูเมืองของท่านนะ แต่ท่านเนี่ยฤทธิ์เยอะมากเลยนะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยเกือบจะสู้ไอ้ยักษ์นั้นน่ะไม่รอดแล้วนะ ท่านเนี่ยได้เอามีดเนี่ยจ้วงเข้าไปในท้องของมันนะ แล้วก็ท่านได้หนีออกมาจากมันได้ ถือว่าท่านเนี่ยเก่งมากๆเลยแหละ ไม่รู้ว่ายักษ์ตัวนั้นเนี่ยมันตามมาหรือว่ามันเจ็บบ้างหรือเปล่า แต่ท่านบอกว่าตอนที่ท่านแทงไปเนี่ยมันเจ็บอยู่นะ ให้ท่านเนี่ยได้นอนพักไปก่อนนะทุกคน เราก็จะไม่เข้าไปรบกวน ตอนนี้รอหัวหน้าหมู่บ้านอย่างเดียว คือแบบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลย ท่านบอกว่าเมืองของท่านเนี่ยมียักษ์เนี่ยเข้ามาแบบปนเปื้อนเยอะมากเลยนะช่วงนี้ แต่ท่านเนี่ยต้องมาจัดการไอ้ยักษ์ตัวข้างนอกนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวการเลยนะ ท่านได้บอกแบบนี้มา โอเคนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรอหัวหน้าหมู่บ้านก่อนแล้วกัน ก็มีอะไรจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ท่านจะได้พาท่านเนี่ยไปรักษาตัวด้วย ไปครับทุกคน ก็จะไปนั่งคุยกับท่านแล้วก็นั่งพักไปเรื่อยๆแล้วกัน